อ้าว สวัสดีเจน จะไปไหนจ๊ะ อ้าว สวัสดีนุ่น จะไปตลาดจ้า ไปซื้ออะไรจ๊ะ จะไปซื้อขิง กระชาย กระเทียม หอมแดงมาต้มหน่อยจ้า ดีจ้า แล้วต้มยังไง บอกสูตรได้สิ ได้เลยจ้า วิธีต้มนะ ต้มน้ำหนึ่งหม้อใหญ่ ใส่ขิงปอกเปลือกหั่นแว่นสองกิโล ใส่กระชายหั่นเป็นท่อนสั้นๆหนึ่งกิโล ใส่กระเทียมปอกเปลือกหนึ่งกิโล ใส่หอมแดงปอกเปลือกหนึ่งกิโล น้ำตาลอ้อยสักสองทัพพี น้ำผึ้งหนึ่งทัพพี เกลือไอโอดีนหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้มจนน้ำสมุนไพรออกมาก็ใช้ได้จ้า โห มีหลายอย่างเลย อืม ไหนๆต้มแล้ว ก็ต้มเผื่อด้วยนะ ได้เลยจ้า ต้มเสร็จแล้วจะเอาไปฝากจ้า ขอบคุณจ้า ไม่เป็นไรจ้า